สวัสดีครับ พบกันกับช่องกระแด๋มออนทัวร์ครับ หลังจากที่ห่างหายกันไป หลายเดือนเลย เพราะว่า กล้องของโทรศัพท์ใช้ไม่ได้ กว่าจะได้ตัวใหม่มาทดแทนก็ใช้เวลาอยู่ ก็วันนี้เป็นคลิปแรกของ กล้องใหม่ ก็เลยจะมา พาเพื่อนๆ มาดูต้นมัน ซึ่งก็ไม่พ้นเรื่องมัน เพราะว่าพวกเราทำมันกันอยู่ อันนี้เป็นพันธุ์ เอามาขยายพันธุ์ แถวบ้านนี้เขาเรียกว่า ก้านแดง แต่เท่าที่ถามเพื่อนๆดู น่าจะเป็นเขาบอกว่าเป็นพวงเพชร แต่เท่าที่ เท่าที่ปลูกทดลองดูก็ แล้งดีครับ อันนี้ปลูกมาห้าเดือน ก็สูง เลยหัวเป็นฝ่ามือละ ห้าเดือน ไม่ไม่ถึงห้าเดือนดี เดี๋ยวพาไปดูกัน ซึ่ง จะเล่าให้ฟังถึงประสบการณ์ คือ เขาให้พันธุ์มาเริ่มแรกเลยนะ ปรากฏว่าเอามาปลูกไว้แล้วฝนไม่ตกเลย ประมาณ สองถึงสาม เดือน ก็คิดว่าตายแล้ว เตรียมรถจะไปไถทิ้ง ก็ มีคนบอกว่าปล่อยไว้ก่อน เพราะว่าเผื่อเขายังไม่ตาย ปรากฏว่าหลังจากนั้นมาอีกไม่ไม่ไม่ถึงครึ่งเดือนฝนก็ตก เจ้าของซึ่งผมก็เตรียมตัวที่จะไปไถทิ้ง พอไปถึงตรงที่ปลูกที่จะไถปรากฏว่า กระทอกยอดใหม่มา แล้วก็โตมาเรื่อยๆจนกระทั่ง ขุดขาย ก็เลยได้ประสบการณ์ว่า เขา ทนแล้ง นี่ อันนี้ปลูกได้น่าจะเกือบเกือบห้าเดือนหรือห้าประมาณห้าเดือน เดี๋ยวลองคุยดูหัวสิ อ่ะเจอแล้วเนี่ย อันนี้หัวบน อ่ะอ่ะเจอแล้ว อ่ะอันนี้ก็เจอในหัวอ๋อหัวดก ใช้ได้เลย อ่า ก็ถือว่า ไม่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 น่าเกลียด เพราะว่ายังไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่เคยใส่ปุ๋ย ไม่เคยฉีดฮอร์โมนเลย ว่ามัวแต่ไปวุ่นวายอยู่อีกแปลงหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ก็ตายเรียบร้อยแล้ว ยี่สิบไร่ เพราะว่าฝนไม่ตกเลย ตั้งแต่ปลูกมา ก็คงต้องรอพันธุ์ของเนี่ยของต้นนี้เอาไปปลูก ตรงนี้นี่ที่เอามาปลูกนี่ขยายพันธุ์ได้ประมาณสามไร่ครึ่ง แต่คิดว่าปลูกคงไม่เต็ม ยี่สิบ ไร่ที่จะไปปลูก แต่ก็จะพยายามปลูกให้ได้มากที่สุด เพื่อจะขยายพันธุ์เอาไว้ เพราะว่าแปลงนี้นี่ที่ปลูกเนี่ย โดนฝนสองครั้ง ห้าเดือนเนี่ย ฝนที่ทำให้เปียกเนี่ย ดูว่าก้อนดินยัง ยัง ยังไม่ ยังไม่ ยังไม่แตกเลย เพราะว่าฝนไม่ค่อย ไม่ค่อยโดนฝน ฝนไม่ตก ตอนปลูกนั่นช่วงแล้งๆนั่นสูบน้ำลดดินหน่อยนึง แล้วก็ปลูก แล้วก็มาได้ประสบการณ์แปลงนี้แหละ คือตอนแล้งอะน้ำไม่พอ ก็เลยลดดินได้ไม่ครบ มันมีอยู่ร่องหนึ่งที่อยู่ทาง ทางท้ายๆทางนู้นน่ะ พอปลูกเสร็จปั๊บ ตรงอื่นน่ะเขาแตกหมดแล้ว เหลือตรงแถวนั้นแถวเดียวไม่แตก ก็คิดว่าโสยังไงก็ตาย แต่ปรากฏว่าพอฝนตกมาเขาแตก ตอนนี้ก็ต้นน่า น่าจะเกือบเท่าๆกับ กับพวกนี้แหละ เดี๋ยวไว้เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูว่าต้นสูงแค่ไหน เดี๋ยววันนี้ลองลองเดินดูก่อน แต่อันนี้ก็ถือว่าสูง เนี่ย สูงเลยหัวไปเยอะแล้ว แต่ว่าถ้าเพื่อนๆที่ดูอยู่ เคยทำก็ หรือว่าเคยใช้พันธุ์นี้ หรือว่ามีชื่ออื่นที่ไม่ใช่พวงเพชร หรือว่าก้านแดงก็ช่วยคอมเมนต์มาให้ดูด้วยนะครับ เพราะว่าผมปลูกก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกพันธุ์อะไรกันแน่ พยายามถามหลายๆคนที่เป็นผู้รู้ เขาก็บอกว่าส่วนใหญ่จะบอกว่าเป็นยอดก้านแดง ผมก็เลยไม่เข้าใจว่าพันธุ์ที่เป็นชื่อเขาจริงๆอ่ะใช่พวงเพชรไหม ถ้าใช่ก็เพื่อนๆที่รู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ อ่าอันนี้คือแถวริมที่เล่าให้ฟังว่า มันเป็นแถวเศษ ที่ว่าไม่โดนน้ำ แถวอื่นเขา เนี่ยจะเป็นเศษ เขาก็โต เกือบถึงอกละบางที่ก็อก แล้วก็อันนี้นี่ ข้างในนี่ก็ ไล่ๆเขาเนี่ยเกือบเนี่ยเกือบจะโดนเกือบจะถึงหัวอยู่แหละ ก็ถือว่า เป็นอีกพันธุ์หนึ่งที่ เท่าที่ทำมาทนแล้งได้มากมากกว่าเกษตรศาสตร์ที่เคยปลูกมา แต่ว่าอลิมนี่ไม่ได้ฉีดยาจะเป็น จะเป็นหญ้าที่เป็นเครือๆแต่เขาก็ไม่ทัน อันนี้ดูข้างบน เดี๋ยวลองขุดหัวทางนี้ดูสิใหญ่ไหม ก็น่าจะใช้ได้อยู่นะ ไม่ขี้เหร่ อีกสักสองเดือนน่าจะ เอาไปขยายพันธุ์ได้ ยัง ยังไม่มั่นใจว่า หลังจากที่ตัดเอาไปทำต้นพันธุ์แล้ว จะขุดเลยหรือว่าจะ ปล่อยเอาไว้เพื่อให้แตกต้นใหม่ จะได้ขยายพันธุ์ใหม่ ถ้าไม่พอก็น่าน่า น่าจะทำแบบนั้น ซึ่ง จะได้ ต้นพันธุ์ที่ไวขึ้น สำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอ จบแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ